ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้อง ในตอนเที่ยงพี่น้อง ตอนประมาณจะเข้า 2 โมงแล้วพี่น้อง สิลงเกี่ยวข้าวรอบแลงพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง พรข้าวนะ ความงาม พอความงามนาพี่น้อง นาหยอดพี่น้อง กอหนึ่งสองกอน่ะเต็มกำมือพี่น้อง นี่ พรข้าวเลียนกันอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ซ้ำสิมัดพี่น้องเอ้ย นางามปีนี้พี่น้อง พรข้าวทีๆ ทีๆ กัน พอดข้าวมีแต่พรทีๆ ขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ค่ำเลย ยังจักไฮ่ ยังสองไฮ่ สามไฮ่ สี่ไฮ่ ยังสี่ไฮ่ ยังสี่ไฮ่พี่น้อง ตะเว็นก็มัวสิตกดินแล้ว
ได้เวลาขึ้นแล้วเด้อ ค่ำแล้ว ตะเว็นก็มัวสิตกดินแล้ว อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวอีสานฝั่งลาว Channel เด้อทุกๆ คน มื้อนี้สิขอคำว่าสบายดี อยู่ดีมีแฮง